ด้วยแรงที่มี อ้ายนี้ทุ่มเทอดทน หาทางหักด่านความจน ต้องทางมั่นคงกว่านี้ คนเรียนบ่สูง ได้งานเงินน้อยเหลือที่ สวัสดีตอนสายสาย สบายดีตอนสวยสวย พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน พบพ้อกับช่องบ่าวฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือมานั่งให้อาหารปลาอยู่ ร้อนแรง ดีแต่มื้อนี้มีลมแหน่พี่น้องเอ้ย มีปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิล ร้อนๆแบบนี้โดดน้ำ ให้กินหลายปานใดก็บ่พอ โพดโพกินหลายคัก ปลานิลอะนะ บ่แม่นปลานิลหมันนั่นเด้พี่น้อง ปลานิล ปลานิลที่มันได้ลูกนะ ลูกเต็มเลยหนองตัวนั้น <coughs> เยอะไหม อืม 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 ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลตัวเองด้วยนะ บ่มีเวลาสิดูแลตัวเองดอกเนาะ <sighs> ต้องทำงาน ใช่ไหม โอ้
หกกะล้านสามแสน
อีน้อย
เอ้ยน้ำหกสิบหก
อีน้อย
อย่า
มาขออันนั้นแน่
พี่
มอนมอนเน็ต
หมอนหมอน
มอนกระดูกก็ละลาย
เอาออกแต่หมวกนะฮ้อนเด้
ตามีหน้า
เออ
แม่นบ่สนะร้านเท่าไหร่
หกสิบหกว่ะ
เพิ่มพลังก่อนพี่น้องบัดนี้
ก็ใส่ของนะ
ลงไหลงหน้า
แดด
ดูหน่อย
เมื่อยโว้ย น้ำกระท่อมกูเบิดฤทธิ์บ่จักเนาะกูจั่งเมื่อยนี่สงสัย
โอ้ยบอกเต้พี่ยังกินน้ำกระท่อมอีกแล้วเนี่ย ลงบ้านที่สบายกินน้ำกระท่อม
เออคนติด
โอ๊ยน้ำ
โอ้มือได้กระซองโม่มือได้กระซองว่าเป็นบ้านเนี่ยหนึ่งกับเบิดบ้านเนี่ยหนึ่งกับบ้านเนี่ยหนึ่งเนาะว่ะ
เออ ไปด้วยงานบ่
หกจุดสองหนึ่งหกหก
มันไม่ได้ตีไม่ได้ตีถังคู่มือ
อย่าสิว่าว่าบ่ติดนะกูยังอยากอยู่คุมื้อเลยเดะนะ
เฮ้ยไม่ได้ตีเคยกินมือละสองจอกหักไปคู่มือมือได้บ่ไปบ่ได้
เออ
แสนหกสิบหกคูณสอง
นอนบ่หลับ
มือละสองจอก
เดี๋ยวพ่อ กะขั้นคำคำเห็นเพิ่นลงไปแล้ว
ส่วนอีเอื้อยอยู่คุมื้อเดี๋ยวนี้นะ
หกเทมันตัดผมมันก็ขึ้นมาไวเท่กูว่า
อืม
แต่อันบ่นั้น อันนั้นไปตัดผมแต่ล่ะพูนเพิ่นไปกินน่ะช่วงเพิ่นกินข้าวแล้วพุ่นเจ็ดน่ะเก้าโมงสิบโมงพุ่น
มันบ่ออกทางปากบ่นี่นะ
ออกแล้ว
กินนี่
สามสิบสอง
มันตรวจๆสู
เท่าไหรเค็มเท่าไหรเฮ้ย
หกหกคลิปหรือหกสิบหก
ก็สองอ่ะ
กูอยากให้สาครมันซักอยู่เดี๋ยวนี้นะ
สามแสนสามสิบสอง
ตั้งเขาก้นกับทิศหา
มันผู้เมื่อยนะ
สามแสน
เอ้ยล้านสามแสน
มึงอย่าขอเสียงกู
สามแสนเก้า
ดู
สองห้าพัน
ตรวจอยู่บ่ละบ่าว
เอาว่าอันนี้มันเท่าไหร่นี่
สามสิบ
อีซินไม่ใช่หรอวะ
เงินอ้ามายักษณะ
หกสิบเบิ้ง
บอกเรื่องเค็มนะปุ๊บ
บ่ได้กินออกทางปากบ่
อืม
สามแสนเศร้าหกสิบ
กำลังลาว
มันสิมันเป็นละโกนหูนะหาสินนะ
เออ
หกสิบ
เฮ้ย
มันลง
หก
กินแล้วแหละ
มันออกปากออก
หกหก
คันบ่ซักเส้นก็ซัก
หูออกดังแหละ
เฮ้ย
ก้น
หกหก
เทนเทนเทน
กินแล้วหรอบ่
แม่นทางใดมีหูออกเบิด
โอ้อีหน่อยมันเพนย่าน
มาซักยานี่
หัวยุ่มยุ่มว่าพื้นซักยาหัวยุ่มยุ่ม
อีหน่อยมันเพนย่านเดี๋ยวอีหน่อยนะ อ่ะเข้าเข้าเข้าเส้นเข้าเส้น
เนี่ยมัน มันซักแต่ออกมา
ถามมาก่อน
เข้าเส้น
เพิ่มความชัวร์
เข้าเส้นกัน
อ่านั่งพักผ่อน
ล่าสุดนะฮะเจ๊ดำกำลังจะโดนแทงอีกแล้วค่ะ
ถามระบ่าวอ่ะเจ็บอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
คุณอามันก็บ่ครบ
บ่มันมันบ่ได้เมานะมึนมันว่านี่มันมาเต็มๆโลดมันเมาแดด
โอ้เห็นแล้วบ่เจ็บบ่ ไผ
โอ้ย
มา
อันน่ะขี่รถเข้าไปนะเฮ้ย
มีแต่เมาแดดมันไปปักส่องมาไหน
เจ็ดแปดคุณอา
แม่พอปลาไก่บ่
อย่าได้ได้อย่าสิ่งอย่า
แทงให้เขาป้าก่อนก็ได้เจ๊
คุณอามันมาซื้อสตามิน่าให้หนูนะบอก
ป้าเราก็
เออ
เออเออเก้าสิบพัน
เออ
เก้าเอ้ยบ่แม่นเงินนี่เงินนี่เงินนี่
เอาเอาให้ไปก่อน
เงินหนู
ให้ป้านี่ก้อนนี้
โหลด
ห้าสิบ
เออแจ้งประดาม
ไผวะ
ให้มันว่าพอแสน
ก่อนก็ได้
เราผู้สิใส่น้ำเกลือนี่มัน
หนึ่ง
มันมันบอกว่าเก้าสิบห้าแม่นแล้วในเงิน
ครับ
แทงให้เจ๊ดำก่อน
มึงเอือบ
อืม
บอกนะมึงเห็นยังก่อนมึงจะ
ถือ
พันหนึ่งพูดเจ๊ดำนะ
มันทอนมันทอนลงไปกะแสนหนึ่ง
นี่ลายเขาบมาใส่ยักเถื่อนะ
สี่ร้อยสิบสองแสนสองแสนสหาพัน
โอ้ยว่านี่นะพัดตัน พาหญ้ากับผัวไปนำหาผีหาน้องอยู่บ้านดงหมักไผ่อันบ่แม่น
มัน มันทอนลงไปอันแสนหนึ่ง
เออ
บ้าน
ค่ายา
ถอดหัวซิป
อิหยังเซบัง
แล้วมัน
สี่บ่
ไผ่
เออแล้วมันทอนออกมาหาพัน
มาสิหาตัวใด
เจบังไพ่
เออ
ยายไปหาเสือกมาให้
เออเจบังไพ่
ไปหาเชือกไหนอยอีหนู
พันหนึ่งพู
เพิ่น
อืม
ป้า
เอาพัน
อืมหอยแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวให้มัน
เจดำนะทุกปีพี่น้องเอ้ยสิตายแต่ละปี
นี่อยู่
โอ้
อันยามมีเหลือมีแห้งอะเต้นยอกยอกยอก
บ่ได้สิตายนะสิตายคันนะพี่น้องเอ้ยมันคัน
โอ้
เอื้อเบ้มึงหากินน้ำเลยเอ้ย
โอ้มีหมอหอยติพี่
อ๋อจะไปกินอยู่คนละ
ตกได้เลย มันเบิก มันเคยเห็น
หาเชือกไหมหนูหาเชือกมา
โอ้ยมันรุดซะ
จึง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 บอก
โอ้
หลายสักจบเลยบ้าน
ไปหอยพู เดนะ นั่น ส่วนใหม่นะ
นี่ได้ลวดนี่เด้ นี่ได้ลวดนี่พี่นี่
อืมรวยเข้ามาตอนนี้
เลยมันหาเสือกเอาเสือกพางมาเสือกพางมา มนุษย์ผู้เหยียบลอยมารู้จักนะ
มันก็ชิ้นได้ซักก่อนอยู่แล้วเดี๋ยวเผื่อหา
อืม
บ่แมวแมวเต้สิเฮ็ดขึ้นนี่เห็นอะไรเอายังมาใส่
ขึ้นหยัง
ขึ้นมาเขาเล่นแห้งนะ
พอเฮ้ย
อัน
หลังคอ
เอาท่อมาใส่เลย
เต้ว่าเขาใส่ท้อนะเฮือนพ่อเอน่ะ
เขาใส่ท่อ
เฮือนพ่อเอไหน
เออมันมีท่อได้น่ะ
ป้าเทนบ่โน่นเฮือนอันไม่คันน่ะ
อืม
ไปสูงๆลงมาคืนเนี่ย
เออ มันมีท่อ
ก็จะใส่ท่อ
ใส่ท่อแล้วก็มันคูนได้แล้วแหละ
ขุดแล้วก็พังท่อลง
น้อยก็คืนเอามันตีลังกาอยู่แค่นี้แล้ว
ซื้อมาว่าเดี๋ยวสิคร้านเก็บมันอีก
ยังไงพะว่าโอ้ยเป็นผีเผาห่านด้วยบ่
อืม พอดีเลยกูด่าบ่ให้เว้า
ตายมากึ่งดึงพัดเอาอีกแล้ว
เออ
ไอมาเคยหลามา
มาละเบา
เบาซอไปเลย
ยังหาเสือกหาเสือก
ยังหาเสื้อบ่ได้
แฮมเขา
เอาขางไหน
แฮม
เออเงียบมาก
แฮม แฮม
อีน้อย น้อย น้อย
จำมือเขาใน
มันเรียกพอมัน
เป็นแม่แนมขาดแนมแน่
เป็นบ่ผักทำก็ได้เอามา
เบิงเบิงเบิง
ว่ามึงบ่ย่านแต่ยังสักแนมขาดแท้
เบิง
ว่า
แกอยากกินนมผู้ใด
นะตาม
ดิงโดงแดงแดงโดงแดงแดง
ตายขยันนะ
เบิงเบิง
เอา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 
ไปหาผูกเลยจ้า
อีหอย ทางไหน
มันนอนคนละขางกับอ่า
ป้าเขามีกัน
ดึงมา
ตะโซเห็ดนา
ปยิกกูยังกระดอนอยู่เนี่ยฮึ
เส้นเตะได้บุ่มเอ้ยกูน่ะ เส้นเตะเทื่อหนึ่ง
เอาว่าไหนอะ
เองคือกันแล้วจนบวมขึ้นมาป่องโดด
แม่
แตก
ระบ่าวนี่
น่านะก็ว่าพระได้สูตรเลย
นะโอ๊ยกูเสียได้บุ๋มเอ้ย
เขา
ดูเลือดบ่ออกซ้ำบัดนี้
เจ็บบอก
บ่เก็บของมันย่านมันสิเป็นลมละหั่น
ย่านเข้มมาขึ้นย่นได้นะสูก็ยอมเนาะ
เออ ได้ปะ
คนเยอะนี่เนาะ
คือโยนมันบ่ได้เป็นตาย่าน
โอ้ยคน
คนเยอะ
ใส่
นี่คือ
กี่ญาติได้ภายในมาเจอ
เด็ก
ปลูกนี่ก็ได้นี่
เนาะ
มาเด้อเฮ้ยบำรุงเฮ้ย
เรื่อยนี่
คือโยนมันบ่ได้เป็นตาย่านคือ
เอาขางนี่
หาง
ไม่ใช่หมักแทกนะมาซักยาเด้อ
เฮานั่งโลด
มา
มันคนกี่ย่านก็ได้ภายในก็เจอ
เอาเรือเรือนะ
เอาขาอันนั้นนะนาง
สิพากินนั่นเบียร์มาแรงนี่
เอามานอนลงดี
ใส่ใส่ใส่โลกมากินเบียร์
นอนลงเลย ผมจะนอนลงแล้วเดียวแขน
เนาะ
เวลาถอดอันนี้มันจะบอกแขน
โอ้ย
แค่หลังได้บ่ล่ะ ผับ
โอ้มันเจ็บจังนะ นะ
มันยังใกล้กว่า
อ่าว่าพี่หอย
โอ้ยแถวนี้
เจ็ดมันใหญ่กว่าเฮ้ย
เบิ่งซ้ายมัน
มันหักที่นา
ซื้อไปซักอยู่หันเด้นำกดไปแซ่
คันมันบ่ได้บ่เลย
เออ
ตัวประมาณ
พากันเมื่อยกันม้อย
มันยังเที่ยว
ใส่เจ็ด
เสียงภาคใต้
ก็ว่าอยู่มันอัน
แม่เต้ไปภาคใต้บ่ได้สามโตมาบ่เฮ้ย
มันบ่มีสัญญาณมันว่ามันเขาบ่ได้ทามันอยู่ใส่
บ้านแม่
บ้านแม่มัน
มึงดูแนม
อืม
บ้านแม่มันบ่ได้มีสัญญงสัญญาณ
แนม
ไปลงคลิปก็ไปไกล
ลงที่ก็ออกในบ้าน
มันไปลงคลิปมันนั่นนะมันโทรมาหา
แนม
ๆลุงก็คือว่าส่งแค่ย่ามาใส่ลุงลุง
ซ้อม
เกงขายาวอ่ะ
ปล่อยจะไม่ปล่อยปล่อยไม่ใช่
ได้ปล่อยคอยปล่อยมือนะฮะคอยปล่อยออกเป็นกล้ามไว้แล้วนะคอยปล่อยออก
ใส่บักแขกนะเฮ้ยบ่ซักบ่
ดูมือเพิ่น
ลุงเบิ่งหน้าเล่น
อะไรเป็นหยังเสร็จละบ่าวนี่บ่
บ่ได้บ่
คือได้หาบ่แล้วเลยเตะแอก
บ่ได้แล้วพอเลยพอเลย
บอกแม่
ใส่ก้นใส่ก้น
เปลี่ยนยาเข้าไปหน่อยหนึ่งเลยเตะแอก
ใส่ยังใส่ขางแขนแขนนะนาง
โอ้ยมันลายเลยนี่
ทบพับไว้
กูบอกแม่เทศนะคะมันบ่ลงมา
บ่ลายไม่
มันได้เพ้อถ้วยหนึ่งสาม
เส้นพ่อย
ซักซักก้นไป
ช่องเดียว
พอปลารถบ่บ่บ่ซัก
ซักก้นเลยคันเส้นพ่อยนั่นนี่นะ
สิน
มือมาก่อน
นะยา
เอาเงินมาจ่าย
มามามา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นั่น
เอาใส่เหี้ยมาดิ
โทรหาอีแม่นะ
โอ้ยอีแม่เห็นขากแล้ว
อ่ะตัวลงตัวนางลงมา
อีแม่นะ
อีแม่ลงมานี่
ไปไม่ซอน
ใส่วัคซีนมันยังมีบ่เทือน
ใส่บ่ได้บ่
เป็นก้นเส้นพ่อยแต่ได้มาละบ่าวนะบาทได้กับเสือทรงเสือสาม
สตาร์มีหน้านี่
แต่ละเถื่อนะก็ได้
ผมถามนะ
แล้วก็สักยาพากันเมื่อย พอแล้วสงกรานต์แล้วก็พากันเมื่อย
อย่าปากด้วยสิบอกไป
ได้กันอยากใส่
นางนอน
น่าสิแก้เด็ก
แม่อยู่ไส
มาลูกบ้านนี่
อีแม่อีแม่อยู่ไส
ตลอดเถื่อได้กับเว้นแบบพี่กายนี่
อีแม่
เถื่อได้กับเถื่อละสองเถื่อละสาม
อีแม่เห็นยังแม่
มันบ่ต่ำบ่
แก้กับบ่ใส่ใส่ธรรมดา
กินข้าวกันยังแม่
เก็บภาพสามีเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยขอโทษบาง
โอ้พันซีซีตาได้หลับเถอะ
เก็บภาพไว้เพียงสามีก่อน
นี่ใส่พันสี่กัน
เมื่อยฮ้อน
กินข้าวแล้วลงมาหาลูกกันเด้ออีแม่
มาให้แม่
แต่เบาซินที่